สวัสดีค่ะพี่น้องที่รัก มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาต้มกระเพาะหมูเนาะพี่น้องเนาะ ต้มยังไงให้เปื่อยไวแล้วก็ไม่ไม่เหม็นด้วยนะคะมา อันนี้ล้างมาแล้วเดี๋ยวก็จะล้างอีกนะคะ แล้วก็มาหั่นนะคะ มาหั่นกระเพาะหมูค่ะ หั่นแล้วก็ กระเพาะหมูนี่จะทำยากนะคะเพื่อนๆแต่ทำแล้วโอ้โหสุดอร่อยนะคะ อร่อยอย่าบอกใครเลย แล้วก็เอา ไขมันเขาออกนะคะ แล้วก็หั่นค่ะ ซื้อเขากินแพงนะคะเพื่อนๆเวลาเราไปสั่งตามร้านอาหารแพงเพราะมันทำยากค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเราต้องเอาออกให้หมดค่ะไขมันค่ะ ถ้าไม่เป็นจะเหม็นนะคะ กระเพาะหมูนี่ทำยากมันจะมีกลิ่น พอเสร็จแล้วเราก็เตรียมจะล้างนะคะเพื่อนๆใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ สองช้อนโต๊ะพอนะคะเพื่อนๆ เกลือก็สองค่ะ เพื่อลดกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวสารพัดนะคะก็ไปล้างนะคะเพื่อนๆแล้วก็กระเพาะหมูลงนะคะ เนี่ยเราต้องคั้นคั้นค่ะ เราก็จะได้กระเพาะหมู ใสสะอาดแล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วย กระเพาะหมูจะกลิ่นแรงนะคะเพื่อนๆเนี่ย เราก็ให้มันเข้าทุกซอกทุกมุมแล้วก็นำไปล้างจนขาวเป็นขาวกิ๊กเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆใสกิ๊กเลยพอเราคั้นประมาณห้านาทีนะคะ ทีนี้เราก็ไปล้างเตรียมตัวต้มนะคะ ทีนี้เราก็ล้าง คั้นออกค่ะเพื่อนๆล้างสักห้าน้ำค่ะ แล้วก็ขึ้นจากน้ำล้างห้าหกน้ำเลยเพื่อนๆแล้วก็ไปเตรียมตัวต้มนะคะต้มยังไงให้เปื่อยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องใช้เวลานานค่ะ เราก็เตรียมไปต้มนะคะกระเทียม ล้างสะอาดนะคะสองหัวค่ะ รากผักชีสองต้นนะคะ แล้วก็จะมีมะละกอใส่เพื่ออะไรรู้ไหมคะ จะทำให้เปื่อยไวค่ะเพื่อนๆมะละกอ ใส่หมดเลยก็ได้เนื้อมันก็กินได้เนาะมะละกอจะทำให้กระเพาะเราเปื่อยไวนะคะ เราก็จะเพิ่มรสชาตินิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไป ประมาณช้อนชานะคะ เพิ่มรสชาติเนาะ แล้วก็ใส่ผงนัวไปครึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ ใส่กระเพาะหมูที่ล้างสะอาดหมดจดแล้วนะคะลงไป แล้วเราก็ไปต้มถ้าเราไม่ใส่ มะละกอจะต้มเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะคะอันนี้ก็ไม่น่าจะเกิน ครึ่งชั่วโมงกว่าๆค่ะ ก็เราก็จะได้กระเพาะหมูอร่อยแล้วก็ ไม่เหนียวค่ะนุ่มอร่อยมากค่ะเพื่อนๆลองทำนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ทีนี้เราจะเอาไปปรุงอะไรก็ได้ถ้าเราต้มไว้แล้วใส่ช่องฟิตไว้ เราค่อยมาปรุงอาหารอีกทีหนึ่งก็ได้ ลองทำง่ายๆไม่ยากค่ะไปเราไปต้มกันนะคะ หม้อเดือดแล้วก็ช้อนออกฟองออกนะคะเพื่อนๆเราก็ต้มหรือว่าตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ จนเปื่อยค่ะทำไม่ยากค่ะ มันก็จะได้ความอร่อยแล้วก็หอมเลยนะคะเพื่อนๆสำคัญค่ะ เห็นไหมคะขาวจั่วเลย เนี่ยร้านอาหารเขาทำก็จะขาวจั่วอย่างนี้แหละค่ะ ทีนี้เราก็เอาแต่เนื้อมันเนาะ น้ำก็เททิ้งนะคะเพื่อนๆลองทำนะคะไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆค่ะ เราก็จะได้กระเพาะหมูหอมหมดจด สะอาดขาวจั่วเห็นไหมคะ อร่อยมากค่ะตุนไว้ก่อนนะคะ ตุนไปเรื่อยๆค่ะ ตุนไปจนเปื่อยเลยนะคะเพื่อนๆ เบ็ดเสร็จก็ต้มแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะสามสิบห้านาทีนะคะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ ลองชิมแล้ว รสชาติอร่อยค่ะ เราก็หยิบขึ้นนะคะ หยิบขึ้นพอมันเย็นแล้วเราก็ใส่ถุงไว้ค่ะ ใส่ช่องฟิตไว้นะคะเพื่อนๆ พอเราใส่ช่องฟิตไว้เวลาเราจะปรุงอาหารต้มข้าวต้มกระเพาะหมูหรือว่าจะมาแกงอ่อม ทำได้ทุกอย่างค่ะ หรือเราจะเอามาลวก ลวกใหม่ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยมากนะคะ ลองทำค่ะเพื่อนๆ ไม่ยากค่ะ มะละกอนี่ก็กินได้นะคะ พอมันเปื่อยแล้วมันก็อร่อย อร่อยพอกันกับอ่าอะไรนะ ฟักค่ะเพื่อนๆ ต้มจืดฟักอร่อยพอกันเลยนะมะละกอพอเรามาต้มอย่างเงี้ยอร่อยค่ะ ลองทำค่ะ ไม่ยากค่ะเพื่อนๆง่ายๆนะคะ ทำไว้ล่วงหน้าเวลาเรากรณีฉุกเฉินเนาะ เรา ขี้เกียจไปข้างนอก ไม่มีเวลาทำกับข้าวเราก็เอานี่ออกมา มาลวกจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่ามาต้มข้าวต้มร้อนๆเนาะอากาศร้อนๆค่ะเพื่อนๆลองทำนะคะ ไม่ยากง่ายๆค่ะ สไตล์อีสานนะคะ รสชาติอร่อยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็เอาแต่เนื้อมัน เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็เก็บไว้ พอเย็นก็เข้าใส่ตู้เย็นช่องฟิตไว้นะคะเพื่อนๆ อยากทำอะไรก็มาทำ อร่อยค่ะ หมดเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่มีเอาเหลือมะละกอชิ้นหนึ่งเนาะ อร่อยรสชาติได้เลยไม่ต้องไปข้างนอกค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ